มีการกัดสีใบฮาฟสวยชัดเจนอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ รายละเอียดในคลิปนี้จะเป็นการแก้ไขที่ถาวร
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็มากับบอนสีที่มีพื้นใบสีชมพูใบฮาฟสีน้ำตาล เม็ดสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบสวยงามจริงๆเลยค่ะ ถ้าทุกท่านได้รับชมคลิปช่องคุณต้นไอทีเป็นประจำ น่าจะจำได้ว่าบอนสีกระถางนี้น้องชื่อบอนสีสาวนครชัยศรีค่ะ บอนสีสาวนครชัยศรีกระถางนี้ปลูกในกระถางชูขนาดไซส์5ค่ะ ซึ่งเป็นบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้ ถึงจะเป็นบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้ น้องบอนสีสาวนครชัยศรีกระถางนี้ มีการกัดสีใบฮาฟสวยชัดเจนอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ จากวันเวลาที่ต้นต้องติดภารกิจที่ผ่านมาสิหลายวัน บอนสีบางกระถางต้นก็ยังไม่ได้มีเวลาดูแลอย่างเช่นบอนสีกระถางนี้น้องชื่อบอนสีทศกัณฐ์ค่ะ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าวันนี้ใบน้องบอนสีทศกัณฐ์มีใบบางใบมีขอบไหม้ค่ะ ต้นขออนุญาตรดน้ำกระถางน้องบอนสีทศกัณฐ์มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ในการรดน้ำน้องบอนสีทศกัณฐ์ในครั้งนี้กันค่ะ ไม่มีน้ำที่ต้นรดไปไหลออกที่ก้นกระถางเลยค่ะ น้ำที่รดไปยังคงขังอยู่ในกระถางน้องบอนสีทศกัณฐ์ทั้งหมดเลยค่ะ และต้นจะขออนุญาตเปรียบเทียบกับการรดน้ำกระถางน้องบอนสีสาวนครชัยศรีที่กัดสีใบฮาฟสวยงามชัดเจนมากๆเลยค่ะ จะเห็นว่าน้ำที่ต้นรดไปไหลออกที่ก้นกระถางปกติเลยค่ะ จากการทดสอบข้อสรุปที่ได้ก็คือ ดินปลูกกระถางบอนสีทศกัณฐ์เสื่อมสภาพ อาการบอนสีที่แสดงให้เราเห็นนั่นก็คือ ขอบใบน้องบอนสีจะมีลักษณะไหม้ ทุกท่านลองไปสังเกตดูบอนสีที่บ้านนะคะ ว่ามีอาการเหมือนบอนสีทศกัณฐ์ของต้นหรือไม่ ถ้ามีอาการเดียวกันไปค่ะ เดี๋ยวเราไปแก้ปัญหาขอบใบ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
น้องบอนสีไหม้พร้อมกันเลยค่ะ
มันยอดมาก
ก่อนอื่นต้นขออนุญาตตัดคลิปช่วงขั้นตอนในการรื้อหัวบอนสีออก เพราะจะทำให้คลิปยาวจนเกินไปค่ะ แต่ขั้นตอนจะเริ่มจากรื้อหัวบอนสีนำไปล้างน้ำให้สะอาด ตัดส่วนที่เน่าออก จากที่เห็นบอนสีทศกัณฐ์ไม่มีหัวเน่าเลยค่ะ โชคดีมากๆเลย มาถึงขั้นตอนการเตรียมดินปลูก ดินปลูกในวันนี้ต้นใช้ดินหมักค่ะ ในดินหมักก็จะมีใบก้ามปู 1 ส่วนผสมกับใบมะขามครึ่งส่วน หมักรวมกันแล้วนำไปตากแดดให้แห้ง ส่วนผสมดินปลูกที่ 2 นั่นก็คือขุยมะพร้าวและกาบมะพร้าวสับ แช่น้ำทิ้งไว้ 1-2 คืน ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ที่ต้นใช้ขุยมะพร้าวและกาบมะพร้าวสับ เพื่อให้ดินมีช่องว่าง ดินจะได้ร่วนซุย ต้นบอนสีชอบดินร่วนซุยค่ะ ปริมาณที่ใช้ต้นใช้ครึ่งส่วนค่ะ ส่วนผสมที่ 3สำหรับวันนี้นั่นก็คือ น้ำหมักขี้วัวแห้งค่ะ ในน้ำหมักขี้วัวแห้ง ก็จะมีธาตุที่พืชต้องการ อย่างเช่นธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ซึ่งล้วนแต่เป็นธาตุหรือสารอาหารที่พืชต้องการอย่างครบถ้วนเลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เราก็จะได้ดินปลูกที่มีทั้งสารอาหารที่สำคัญต่อบอนสีและพืชทุกชนิด และดินปลูกที่มีความร่วนซุยค่ะ การปลูกเริ่มจากต้นใช้ถ่านรองก้นกระถางปลูกค่ะ การใช้ถ่านรองก้นกระถางต้นขอแนะนำเลยค่ะ เพราะถ่านจะมีรูเล็กๆ ช่วยกักเก็บน้ำ กักเก็บปุ๋ย กักเก็บจุลินทรีย์ จะทำให้บอนสีแข็งแรงโตเร็วช่วยป้องกันโรครากเน่าใบเหลืองได้อีกด้วยค่ะ เติมดินที่เตรียมไว้ลงไปที่ก้นกระถางเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วให้ใส่สตาร์เกิลจีที่ก้นกระถางเล็กน้อย เพื่อฆ่าเชื้อโรคในดินค่ะ เติมดินที่เตรียมไว้ลงไปอีกเล็กน้อย เพื่อไม่ให้รากของน้องบอนสีสัมผัสกับสตาร์เกิลจีโดยตรงค่ะ แล้วนำบอนสีทศกัณฐ์ทุกหน่อลงปลูกได้เลยค่ะ หรือท่านใดจะแยกหน่อบอนสีปลูกเพิ่มทำจำนวนก็ได้เช่นกันค่ะ รดน้ำบอนสีเพื่อทำการทดสอบว่าน้ำยังคงขังในกระถางบอนสีทศกัณฐ์อีกต่อไปอยู่หรือไม่ค่ะ ว้าว น้ำไหลออกที่ก้นกระถางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการปลูก ให้นำกระถางบอนสีที่ปลูกใหม่หรือเปลี่ยนกระถางมาแช่ในน้ำทิ้งไว้ 15-20 นาที เพื่อให้ดินในกระถางอุ้มน้ำค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการแก้ไขปัญหาบอนสีขอบใบไหม้ใบไม่สวย ถ้าปล่อยไว้ไม่รีบทำการแก้ไขจะทำให้บอนสีรากเน่าหัวเน่า หัวฝ่ออาจจะถึงทำให้บอนสีตายได้เลยค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ทุกท่านลองไปสังเกตบอนสีที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เมื่อไรก็ตามที่เรารดน้ำแล้วขังในกระถางเป็นเวลานานๆ ต้องรีบทำการแก้ไขปัญหาตามคลิปที่ต้นได้แชร์ไปอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ รายละเอียดในคลิปนี้จะเป็นการแก้ไขที่ถาวร ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบอนสีที่จะได้ดินที่มีสารอาหารที่พืชต้องการ รวมถึงดินมีความร่วนซุย การใช้ถ่านในการรองก้นกระถาง จะช่วยในการกักเก็บน้ำ กักเก็บปุ๋ย กักเก็บจุลินทรีย์ ทำให้รากบอนสีไม่เน่า เมื่อรากและหัวบอนสีไม่เน่า ขอบใบไหม้ของบอนสีก็จะไม่แสดงอาการออกมาค่ะ ดังนั้นการแก้ไขปัญหาตามคลิปนี้จึงเป็นการแก้ไขปัญหาบอนสีมีขอบใบไหม้ ใบไม่สวยแบบถาวรเลยค่ะสำหรับท่านที่ปลูกบอนสีแล้วบอนสีมีขอบใบไหม้ใบไม่สวย ต้องการทำให้บอนสีที่ท่านปลูกไว้กัดสีสวยสด ใบฮาฟสวยชัดเจนทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ต้นเองก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกบอนสีด้วยกันทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ